สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเบลอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้เจอกับสมาร์ทโฟนขั้นเทพในราคาประมาณ แปดพัน บาทนะครับนี่คือ Infinix Note 12 Pro 5G ครับ จริงๆแล้วราคาเต็มมันเนี่ย แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อในช่วง Pre-order นะครับในช่วงงานเปิดตัวของเขาเนี่ยวันที่ หนึ่งถึงสี่ สิงหาคม ผ่านแอป Lazada นะครับซึ่งผมมีลิงก์แปะเอาไว้แล้วด้านล่างนะครับราคาของตัวนี้จะเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ลดไปเลย หนึ่งพัน บาททันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้นะครับแล้วไปเก็บคูปองเนี่ยคุณได้ส่วนลดเพิ่มอีก สองร้อย บาททำให้มันเหลือแค่ เจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยนอกจากจะได้ราคาที่ถูกแล้วได้ของแท้แน่นอนแล้ว ก็จะถือเป็นการสนับสนุนผมและช่อง iNewch ในอีกหนึ่งช่องทางด้วยขอบคุณล่วงหน้าเลย <laughs> เอาเป็นว่าตัวนี้ราคาคุ้มค่ามากๆ และนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อใน หกร้อย ออเดอร์แรกนะครับ เป็นคนแรก ๆ ที่สั่งซื้อตัวนี้เนี่ยเขามีหูฟัง True Wireless TWS XE ยี่สิบห้า แถมไปให้ด้วยนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ และนอกจากราคาจะดีแล้ว สเปคตัวนี้คุ้มค่าอย่างไม่น่าเชื่อในปี สองพันยี่สิบสอง ที่แบบ อะไรๆก็ดูจะแพงไปซะหมดนะครับ เรื่องของแร่ต่างๆ ก็ดูจะหายากซะเหลือเกิน แต่ว่าตัวนี้คุ้มจริงๆครับ มาเริ่มมาที่สเปคก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้มาพร้อมกับ MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ครับ ขนาดสถาปัตยกรรมอยู่ที่ หก นาโนเมตร รับประกันความแรงได้เลย ตัวนี้แรมให้มาสูงถึง แปด กิกะไบต์นะครับ แล้วยังมีฟีเจอร์การเพิ่มแรมนั่นเอง เขาจะแปลงหน่วยความจำให้กลายเป็นแรม ตัวนี้แปลงได้สูงสุด ห้า กิกะไบต์เลย ทำให้ Infinix Note 12 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยมีแรมสูงถึง สิบสาม กิกะไบต์ หน่วยความจำตัวนี้ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และเป็นหน่วยความจำที่มีความเร็วในการเขียนอ่านสูงมากๆ ความเร็วในการอ่านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เมกะไบต์ per sec เลยนะครับ ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมกะไบต์ per sec ถือว่าเร็วเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ และโดยภาพรวมสเปค performance ทั้งหมดที่เป็นแบบนี้ ผมทดสอบมาผ่าน benchmark ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AnTuTu เช็คคะแนนมาให้แล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่น กว่าคะแนนโหถือว่าสูงมากในราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ รวมถึง Geekbench ไฟว์ ทรี ดี Mark ผมเช็คมาให้ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครชื่นชอบเรื่องของคะแนนดูกันไปเลยนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานจากผมอยู่แล้วนะครับ มาดูใน part ที่ใช้ performance กันแบบหนักๆ เต็มๆ ซึ่งตัวนี้เขาเน้นหนักจริงๆครับในเรื่องของการเล่นเกมครับ แต่ผมทดสอบมาทั้งหมด สาม เกม ใครอยากให้ทดสอบอะไรเพิ่มมากกว่านี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ อันนี้คือเกมที่ผมเนี่ยฝึกเล่นอยู่ <laughs> เริ่มจาก อาร์ โอ วี ครับ ตัวนี้ปรับภาพได้เกือบสุดนะครับ ซึ่งแน่นอนละผมปรับสุดทั้งหมดเล่นเลย จากการทดสอบเล่นหลายรอบมากๆนะครับ การปรับกราฟิกสุดเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วยเนี่ย frame rate มันอาจจะแกว่งแกว่งทั้งปรับความละเอียดให้ต่ำลง ปรับคุณภาพกราฟิกระดับกลางเนี่ยก็ยังเจออาการอยู่ๆ frame rate drop อยู่ดีนะครับ แต่ว่านานๆทีเจอทีนะในเกมเกมหนึ่งเนี่ยเจอไม่ถึง สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ อาจจะด้วยเครื่องที่ผมได้มาเป็นเครื่อง demo ทำให้ซอฟต์แวร์ในการบันทึกวิดีโอหน้าจอเนี่ยมันยังทำได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าเครื่องขายจริงอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ยมันจะหายไหมอาการนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละผมก็เลยทดสอบเป็นแบบไม่บันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วกันนะครับ ลองเล่นดูแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยเต็ม สิบ คะแนนผมให้ประมาณ แปดจุดห้า คะแนนนะครับสำหรับการเล่นเกมนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แต่ว่ามันจะมีบางจังหวะเท่านั้นในช่วง teamfight ใหญ่ๆเนี่ย frame rate มันจะร่วงลงไปนะครับ เหลือต่ำสุดประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ ต้นๆแถวๆนี้นะครับ แต่โดยภาพรวมตลอดทั้งเกมเนี่ย frame rate จัดการได้อยู่แถวๆประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ โอเคเลยสำหรับ อาร์ โอ วี ส่วนเกมถัดมา พับ จี ครับ ตัวนี้ผมปรับภาพมาแบบสมดุล frame rate ultra นะครับ เสียดายจังอยากเล่น frame rate สูงอ่ะ หกสิบ เฟรมเล่นไม่ได้นะครับ แต่ในอนาคตผมว่า chipset ตัวนี้ไปได้ไกลกว่านี้อีกนะครับ เอาเป็นว่าวินาทีนี้ทดสอบให้ดูแบบนี้แล้วกันนะ ใน part ของความลื่นไหลเนี่ยผมว่า frame rate มันก็ max อยู่ที่ สี่สิบห้า นั่นแหละครับ ไม่ได้ดูกระตุกไม่ได้ดูหน่วงจนแบบน่ารำคาญนะครับ เวลายิงคนซูมเล็งต่างๆเนี่ยก็ถือว่าลื่นไหลนะครับ ถือว่าสอบผ่านเลยสำหรับ frame rate ultra ตรงนี้นะครับ แต่ที่ผมติดใจนิดเดียวเลยคือ ใครที่ใช้ gyro sensor ใครที่ชื่นชอบการใช้ gyroscope เนี่ยตัวนี้ยังหน่วงอยู่นะครับ หน่วงแบบค่อนข้างมากเลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ จริงๆ เอส โอ ซี ระดับนี้เนี่ยไม่น่าจะหน่วงแล้วนะครับสำหรับเซนเซอร์ gyroscope นะ เดี๋ยวรอเครื่องจริง อย่างที่บอกเครื่องที่ผมได้มาเป็นเครื่อง demo นะครับว่าเป็นอย่างไรนะ เอาเป็นว่า พับ จี เนี่ยเต็ม สิบ คะแนนในวินาทีนี้ผมให้สัก เจ็ดจุดห้า ถึง แปด คะแนนแล้วกันนะครับหักไปใน part ของ gyroscope นี่แหละซะเยอะเลยนะครับ แล้วก็คาดหวังไงอยากจะได้ หกสิบ เฟรม แต่ได้แค่ Ultra ก็เลยหักไปแล้วกันนะครับ และเกมสุดท้ายที่ผมทดสอบครับ Apex Legends เกมใหม่เลยผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ปรับภาพสุดทั้งหมดลองเล่นดูนะครับ พร้อมกับบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วยเนี่ย โอ้โห มันคล้ายๆ อาร์ โอ วี เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลข frame rate อาจจะดูแล้วอยู่ที่ สี่สิบ สามสิบห้า แต่ในความรู้สึกจากการเล่นเนี่ยภาพมันดูหน่วงๆนะครับ ก็เลยปิดการบันทึกวิดีโอหน้าจอไปนะครับ เล่นแบบเพียวๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ลื่นไหลเลยนะครับ ไม่ว่าจะวงแคบๆแล้วนะครับ เจอคนเยอะๆ เราใส่ skill แยกร่างนะครับ หรือว่าจะซูมเล็งยิงต่างๆ ก็ไม่ได้มีปัญหา frame rate จัดการได้ค่อนข้างดีนะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ Apex Legends เนี่ยผมให้ประมาณ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ได้เลย โดยภาพรวมการจัดการ frame rate ในแต่ละเกมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าพอใจใน rate ราคานี้นะครับ แต่ที่น่าพอใจจริงๆเนี่ยคือเรื่องของการจัดการความร้อนครับ ตัวนี้เนี่ยมีระบบระบายความร้อนถึง เก้า ชั้น ผมก็ไม่รู้แหละเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับ แต่ว่าการจัดการความร้อนเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ผมไม่สัมผัสถึงความอุ่นเลยนะครับ ยิ่งถ้าคุณใส่เคสด้วยเนี่ย คุณไม่รู้สึกเลยสามารถถือเล่นได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบสบายๆนะครับ อันนี้ผมชื่นชมมากๆเลยนะครับ แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จัดการได้ดีนะครับ เห็นเครื่องบางๆ อย่างเงี้ย แบตเตอรี่เขาให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวนะครับ ผมเล่นเกมไปชั่วโมงกว่าๆเนี่ย แบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วบวกกับความร้อนที่ไม่ร้อนเลยครับ เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะสบายๆ ผมว่าใครที่สายเล่นเกมนะ ซื้อตัวนี้ไปถูกใจแน่นอนนะครับ และในเรื่องของหน้าจอบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมาใหญ่จุใจครับ หกจุดเจ็ด นิ้ว ใหญ่ขนาดที่ว่าผมใช้งานมือเดียวลำบากเลยนะครับ แต่ถ้าใครชื่นชอบการดูคอนเทนต์ชอบดูหนังเนี่ย ผมว่าถูกใจอีกแน่แหละ เพราะว่าตัวนี้ให้หน้าจอ AMOLED มาเลยนะครับ ในเรทราคานี้เนี่ยหายากนะครับที่จะได้จอ AMOLED แล้วความละเอียด Full เอช ดี Plus แบบนี้ การดู YouTube การดูซีรีส์ Disney Plus Hotstar ดูความละเอียดสูงได้ ถ้าเกิดว่าคุณดู YouTube คุณสามารถเปิดได้ที่ความละเอียดสูงสุด สอง เค นะครับ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นั่นเอง แต่ว่ายังไม่ได้รองรับ เอช ดี อาร์ นะ แต่ว่าด้วยความที่เครื่อง demo ที่ผมได้มาเนี่ย มันยังโหลดแอป Netflix มาไม่ได้ ผมก็เลยไม่ได้เช็คในแอป Netflix ให้นะครับว่าการแสดงผลเป็นอย่างไร แต่ว่าผมเช็คในแอป ดี อาร์ เอ็ม Info มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ เพราะว่ามาตรฐาน วาย วาย Security Level อยู่ที่ แอล หนึ่ง แต่เรื่องของความละเอียดเนี่ยมันสอบผ่านอยู่แล้วในราคานี้ แต่เรื่องสีสันครับต้องชื่นชมด้วยค่ามาตรฐานสี ดี ซี ไอ พี สาม ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ตัวนี้มีค่า contrast ratio ของสีเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสน ต่อ หนึ่ง ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนี่ระดับจอตัวท็อปเรือธงเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเลย ไม่ธรรมดานะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้คุณได้จอระดับนี้มาใช้ โอ้โห ดีมากๆนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลสีดำ ความมืดต่างๆในการดูหนังเนี่ย สีดำที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างดำสนิทนะครับ ไม่เป็นฝ้าๆแบบน่ารำคาญนะครับ ถือว่าเป็นจอ AMOLED ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วสีสันค่อนข้างเที่ยงตรงด้วยนะครับ ถือว่าเยี่ยมยอดมากๆในราคานี้ผมดีใจแทนทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อตัวนี้ไปใช้นะ ผมรับประกันเลยว่าในราคาเดียวกันเนี่ยจอตัวนี้สวยสุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีจุดด้อยบ้างนะครับ ตัวนี้ยังมีจุดด้อยในเรื่องของ refresh rate นะครับ ที่อาจจะยังไม่ได้ลื่นไหลระดับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ มือถือราคาประมาณ แปดพัน เนี่ย บางแบรนด์เนี่ยเขาเลือกใช้จอที่เกรดต่ำกว่านี้เป็นจอ ไอ พี เอส แต่ว่าเลือก refresh rate ที่สูงนะครับ แต่ตัวนี้เลือกจอสวยมากกว่าจอลื่นนะครับ แต่ถ้าถามเรื่องความลื่นไหล อย่างที่บอกว่าสเปคเขาจัดเต็มขนาดนั้น benchmark ทะลุ สามแสนแปดหมื่น คะแนนนี้เล่น Facebook อะไรอย่างนี้ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับ แต่แค่จอมันเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าเรื่องของแสงสว่างหน้าจอตัวนี้โหดมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย nit สามารถใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายๆเลยนะครับ ผมนั่งอยู่กลางแจ้งแบบนี้คุณดูดิ โอ้โห ยังเห็นจอชัดอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอาไปใช้งานในการวิ่ง Grab นะครับ วิ่ง ไลน์ แมน หรือว่าจำเป็นต้องใช้หน้าจอกลางแจ้งเนี่ย ความสว่างหน้าจอของตัวนี้ใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ถือว่าสู้แสงได้เป็นอย่างดี ส่วนเรื่องของ feeling การ touch screen เนี่ย ผมมองว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ได้top tier ขนาดนั้น ด้วยความที่ฟิล์มที่มันให้มาอาจจะไม่ได้มีคุณภาพขนาดนั้นนะ ผมเองก็ไม่กล้าแกะออกมารีวิวนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ยืมเข้ามาอีกทีนึง <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปใช้แล้วนะครับ แนะนำเลยแกะฟิล์มออกนะครับ เปลี่ยนเป็นฟิล์มด้านแบบนี้เนี่ย ผมว่า feeling กับ touch screen น่าจะดีกว่านี้มากๆนะครับ ด้วยความที่จอตัวเนี้ยก็ค่อนข้าง top tier อยู่แล้วนะครับ อยากจะแกะฟิล์มออกมา test จริงๆนะครับ แต่ว่ายืมเครื่องเขามานะครับ เอาเป็นว่า feeling กับ touch screen เนี่ยในวินาทีนี้ที่ผมใช้ฟิล์มที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า นะครับ มันไม่ได้แบบสกืดสกาดติดนิ้วอะไรขนาดนั้นในการไถฟีด Facebook นะครับ ในการไถฟีด Instagram นะครับ ในการกดไลค์ต่างๆ แบบเร็วๆเนี่ย ผมว่ายังหนืดมืออยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าเรื่องของมอเตอร์สั่นตัวนี้ให้linear motor มาเลยนะครับ การแชทการพิมพ์ต่างๆ ตัวนี้เยี่ยมยอดมากๆครับ มอเตอร์สั่นสนุกมือมากนะครับ สั่นไม่มีdelay เลยนะครับ กดปุ๊บสั่นปั๊บ แล้วก็เป็น feeling ที่ค่อนข้างดีไม่น่ารำคาญนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบมากๆเลย และนี่ก็น่าจะเป็น part การใช้งานหน้าจอทั้งหมดของตัวนี้นะครับ มาดูใน part ของดีไซน์บ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ สีที่อยู่ในมือผมนี่คือสี Frost Black นะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งสีขาว Snowfall มีด้วยกันสองสี ใครชอบสีไหนก็จัดสีนั้นกันได้เลยนะครับ เรื่องของวัสดุครับ ตัวนี้ใช้เป็นโพลีคาร์บอเนตทั้งตัวนะครับ แต่ว่าดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ยดูหรูหรากว่าวัสดุที่มันใช้ซะอีกนะครับ ตัวเครื่องเป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับทำให้จับถือได้ค่อนข้างเข้ามือมากๆ แล้วเรื่องของความบางตัวนี้บางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น น้ำหนักก็ถือว่าเบามากๆ ถึงแม้ว่าหน้าจอจะใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าสามารถจับถือได้อย่างมือเดียวได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่เมื่อยมือ ส่วนพอร์ตของการใช้งานเนี่ยตัวนี้ให้มาเกือบจะครบนะครับ ด้านล่างจะมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ และในกล่องเขาก็มีหูฟังแถมมาให้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการใช้หูฟังที่เป็นพอร์ต สามจุดห้า ตัวนี้ยังมีมาให้อยู่ในขนาดตัวเครื่องที่บางขนาดนี้เนี่ยเขายังมีมาให้นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟน หนึ่ง ตัวนะครับแหมเสียดายจังถ้าเกิดว่ามีไมโครโฟน สอง ตัวเนี่ยน่าจะให้เสียงไมโครโฟนที่ดีกว่านี้เดี๋ยวผมพาไปดูใน part ของการถ่าย vlog การถ่ายวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ พอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C และในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านขวามือเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง และปุ่มสแกนลายนิ้วมือที่เป็นปุ่ม power ในตัวเลยตัวนี้สแกนลายนิ้วมือได้เร็วมากๆนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิม ซึ่งสามารถใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับ รองรับ ห้าจี ด้วยนะ แล้วก็ยังสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกแบบ สาม สล็อตพร้อมกันเลย ส่วนด้านบนเนี่ยไม่ได้มีพอร์ตอะไรนะครับ ก็เป็นโล่งๆ โจ้งๆ ซึ่งเสียดายจังอยากจะให้มีไมโครโฟนอีกสักตัวนะ แล้วตัวนี้มีลำโพงมาให้ สอง ตัวนะครับ ลืมพูดไปเลยใน part ของการดู Entertainment ถ้าว่าคุณชอบฟังเพลงนะครับลำโพงสเตอริโอตัวนี้มาพร้อมกับระบบเสียง ดี ที เอส นะครับ ซึ่งให้เสียงที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ แต่ไม่แนะนำให้คุณเปิด volume หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้เสียงที่ค่อนข้างดี ผมลองเปิดเพลงให้ฟังสักหน่อยดีกว่าว่าเสียงที่ได้จากลำโพงตัวนี้มันประมาณไหนนะครับ
알지만 고장난 우릴 다시 고쳐볼 수는
นั่นแหละครับ ทดสอบให้ดูแล้วเบื้องต้นนะครับ กลัวติดลิขสิทธิ์จัง <laughs> เอาเป็นว่าเสียงที่ได้เนี่ยแนะนำให้เปิดที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องของเบสอาจจะยังไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันดีที่มันมีระบบเสียง ดี ที เอส ไง คุณสามารถปรับเสียงได้หลายรูปแบบ จะเป็นแบบ Equalizer ก็ได้นะครับ หรือจะให้มันปรับเป็นแบบ Preset ต่างๆ ก็สามารถเลือกปรับได้ ตรงนี้ผมว่ายืดหยุ่นดี ถัดมา มาดูใน part ของกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ให้กล้องมาทั้งหมด สาม ตัว แต่ดูเหมือนจะใช้ได้จริงๆประมาณสองตัว <laughs> มาที่กล้องหลักก่อนเลยครับ ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับ กล้องตัวที่สอง เป็นกล้อง Depth Camera ครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้องไมโคร ไม่แน่ใจว่าเป็นกล้อง macro หรือเปล่า <laughs> แต่เขาเขียนว่ากล้องไมโครนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล แล้วในกล้องหน้านะครับ ก็มีแฟลช แอล อี ดี มาให้ด้วย หนึ่ง ดวงอยู่ตรงนี้เปิดได้เลยนะครับซึ่งนี่คือสเปคของกล้องนะครับ ส่วนภาพถ่ายเป็นยังไง ผมทดสอบมาแล้วเรียบร้อยครับ ใน part ของกล้องหลักเนี่ย ตัวนี้ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างน่าพอใจครับ ใน part ของสีสันนะ ถ่ายปุ๊บสีสดปั๊บเลยนะครับ โดยเฉพาะสีเขียว สีแดงเนี่ย โอ้โห จัดจ้านจริงๆนะครับ ใครชื่นชอบการถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ย ผมว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปแล้วมาแต่งต่อ อยากได้โทนกลางๆหน่อยนะครับ ผมว่าอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มากนัก เพราะว่าสีมันเหมือน boost ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความละเอียดตัวนี้ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ และเขาก็มีฟีเจอร์ความละเอียดสูง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานด้วย ถ้าใครอยากจะเอาไป crop ภาพนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้แบบสบายๆเลยนะครับ คุณถ่ายมาปั๊บ คุณ crop ภาพ นี่ ตัวนี้ความละเอียดยังใช้ได้อยู่ แต่ขนาดไฟล์ภาพเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมก <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ถ้าเทียบกับหน่วยความจำที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ความละเอียดใช้ได้ในการซูมภาพขยายภาพใครที่อยากถ่ายให้มันเห็น detail อะไรชัดๆ พวกตัวหนังสือต่างๆ ซูมเข้าไปดูแล้วเนี่ยกล้องตัวนี้ก็ยังให้ความละเอียดที่สูงอยู่นะครับ ใน part ของการถ่ายระยะใกล้ๆ อย่างเช่นการถ่ายดอกไม้เนี่ย depth of field ของตัวนี้ด้วยความที่เซ็นเซอร์มันขนาดใหญ่มากเนี่ย การทำ bokeh การทำการละลายฉากหลังเนี่ย ตัวนี้ทำได้สวยมากๆนะครับ แล้วตัวนี้อย่างที่บอกมีกล้องไมโคร เอาไปลองถ่ายดูแล้ว <laughs> ถ่ายกล้องหลักดีกว่านะครับ อย่าไปถ่ายเลยไมโครผมว่าไม่ค่อย work <laughs> เอาเป็นว่าถ่ายกล้องหลักไป crop เนี่ยสวยกว่าเยอะเลย และในเรื่องของโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้มี High Dynamic Range มาให้ใช้ แต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะ auto ซะมากกว่านะครับ คือคุณไม่สามารถที่จะบังคับเปิดหรือปิดได้นะครับ จะต้องให้ เอ ไอ มันคำนวณให้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้แอบเสียดายจัง แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ในการเก็บไฮไลท์ ในการเปิด Shadow ขึ้นมาให้สว่างเนี่ยมันถือว่าทำได้ดี แต่ในสถานการณ์แสงบางภาพอาจจะดูแบนๆไปซะหน่อย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ โดยภาพรวมไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านตัวนี้เนี่ยมันเทียบกับตัวท็อปเรือธงเลยได้ไหม คำตอบคือยังนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ผมไม่คุ้นชื่อด้วยซ้ำ ผมลองถ่ายในสถานการณ์ที่ย้อนแสงนะครับ แล้วถ่ายลอดใบไม้ต่างๆเนี่ยมันจะมีขอบม่วงให้เห็นอยู่ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นเลนส์กล้องที่มีคุณภาพสูงหน่อย เซ็นเซอร์มีคุณภาพสูงจริงเนี่ย พวกขอบม่วงต่างๆเนี่ยมันจะไม่เห็น ผมลองเทียบภาพตัวอย่างกับมือถือสมาร์ทโฟนเรือธงปีก่อนๆก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่า ถ่ายในสถานการณ์แสงเดียวกันแต่ว่าขอบม่วงแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ในราคาแค่เนี้ยคุณจะเอาอะไรมากมาย แค่มันถ่ายชัด สีสวย แค่นี้ก็น่าพอใจแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ยังมีโหมดกลางคืนที่ค่อนข้างเก่งมาให้ใช้งานด้วยนะครับ อย่างที่บอกสีสันมันจัดจ้านเวลาเอาไปถ่ายกลางคืน สีก็ไม่ drop เลยนะครับ การจัดการไฮไลท์เก็บรายละเอียดของแสงต่างๆ มาได้ครบถ้วน ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว และอีกอย่างคุณยังสามารถซูมได้ด้วยนะ ขณะที่เข้าโหมดกลางคืนเนี่ยซูมดิจิตอลถ่ายได้ด้วยในบางแบรนด์เนี่ยทำไม่ได้นะครับ แต่ว่า Infinix Note สิบสอง Pro ห้าG ตัวนี้ทำได้ ก็ถือว่ายืดหยุ่นต่อการใช้งานนะ แล้วโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าพอใจ แต่มันจะมีในบางสถานการณ์แสงเท่านั้นแหละครับ ที่มันพยายามจะเปิดที่มืดขึ้นมามากเกินไปนะครับทำให้ภาพมันดูแปลกๆ และอีกอย่างหนึ่งครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยภาพที่ผมถ่ายมาเนี่ยทำไมมันดูแข็งจังเลยอะทำไมมันดูกรอบจัง มันดูอัด sharpen มันดูดึง clarity ขึ้นมาสูงจัง แต่ผมมองว่ามันถ่ายออกมาแล้วสวยเลยในราคาแค่นี้ <laughs> แล้วแต่คนจะมองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ยังมีฟิลเตอร์มาให้ใช้หลายรูปแบบมากๆนะครับ แต่เสียดายนิดนึงตรงที่มันปรับความเข้มของฟิลเตอร์ไม่ได้จนบางทีมันดูปลอมมันดูแบบ <laughs> แปลกๆไปเลยก็มีนะครับ อันนี้ไปลองเล่นกันได้ผม test มาให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันมีฟีเจอร์อะไรมาให้ใช้บ้างนะ ในส่วนของ part การถ่ายโหมด Portrait นะครับหรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอ มันสามารถปรับความเบลอได้ยืดหยุ่นนะครับ คุณจะเอาเบลอเยอะเบลอน้อย แล้วแต่คุณได้เลยนะครับ F ต่ำๆ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดศูนย์ ปรับได้ เอฟ สิบหก เลยเข้มๆ ให้มันชัดลึกเลย คุณก็สามารถปรับได้แต่มันปรับย้อนหลังไม่ได้นะครับ ปรับได้แค่ขณะถ่ายเท่านั้น ซึ่งโดยภาพรวมกล้องหลังก็ประมาณนี้นะครับ ใน part ของกล้องหน้าบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าแบบ fix focus นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณเอามาถ่ายใกล้หน้ามากเกินไปเนี่ย บางทีมันเบลอ อาจจะต้องดูระยะมันสักนิดนึงนะครับ แต่ว่ามุมมองภาพตัวนี้กว้างใช้ได้เลยนะครับ แล้วเรื่องของ skin tone อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคพอรับได้นะครับ ดูแล้วดูดีกว่าตัวจริงหน่อยนะครับ อาจจะติด beauty สักนิดนึง แต่ว่าเรื่องของโหมด เอช ดี อาร์ เนี่ยตัวนี้ทำได้น่าพอใจ ในการถ่ายย้อนแสงในการวัดแสงที่ใบหน้าเนี่ยตัวนี้ล็อกแสงได้ค่อนข้างชาญฉลาด แล้วก็การจัดการไฮไลท์เนี่ยทำได้ดีนะครับ ไม่ได้ดูปลอมจนเกินไปด้วย อันนี้ถือว่าเยี่ยมยอดเลย แต่ว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอในกล้องหน้าเนี่ยมันตัดขอบได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เวลาเราชูมือชูแขนเนี่ยอาจจะยังมีอาการเบลอๆอยู่บ้างนะครับ ตัดขอบผิดอยู่บ้าง อันนี้ใน rate ราคาผมให้อภัยได้ <laughs> โดยภาพรวมถ้าคุณไม่ได้คาดหวังคุณภาพอะไรมากมายเนี่ย ตัวนี้ก็นับว่าใช้ถ่ายได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และมาดูใน part ของงานวิดีโอบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้สูงสุดที่ความละเอียด สอง เค สามสิบ frame rate นะครับ ติดอย่างเดียวครับ ตัวนี้ไม่มีระบบกันสั่นอะไรมาให้เลยแม้กระทั่ง อี ไอ เอส นะครับ เวลาใคร เดินถ่าย vlog อาจจะเห็นได้ว่ามันสั่นๆบ้าง แต่ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการจับโฟกัส ตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีวืดวาดแล้วก็การ shift focus ทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เนียนตาพอสมควรเลย ใครที่อยากจะเอามาถ่ายสินค้าไว้ใจโฟกัสของตัวนี้ได้เลยนะครับ เรื่องของการวัดแสงตัวนี้ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไม่มีงงด้วยนะครับ การเฉลี่ยแสงทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องความละเอียด สอง เค สามสิบ frame rate ก็ถือว่าละเอียดกว่าแบรนด์อื่นๆในราคาเดียวกันแล้ว ส่วนเรื่องของสีสันเนี่ยอาจจะฉูดฉาดไปสักนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกมันคล้ายๆกับการถ่ายภาพเลย โดยภาพรวมการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหน้า เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับ จะได้ดูได้ว่าเสียงไมโครโฟนเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ไป เอาละครับทุกคนมาทดสอบงานวิดีโอกล้องหน้ากันหน่อยดีกว่า นี่คือความละเอียด สอง เค นะครับ สามสิบ frame rate นั่นเอง ตัวนี้ก็ละเอียดขึ้นมากว่า หนึ่งพันแปดสิบ นิดหน่อยนะครับ แต่ที่เก่งเลยคือเรื่องของการวัดแสงนะครับ นี่เป็นไง ย้อนแสงแบบนี้ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ <laughs> หน้าไม่ดำเลยอ่ะ เออ ดูดิ ว้า และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของสี โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยแหละ สีสวยเลย โดยเฉพาะสีเขียวนี่คือแบบว้าสดมากนะครับ แต่ว่าเรื่องของการกันสั่นเนี่ย ถ้าใครอยากจะมาเดิน vlog แบบนี้ มันจะโยกโยกซะหน่อยนึง แต่ว่าวัดแสงนี่คือเก่งจริงนะครับ ดูดิ โอ้เกาะเหนียวแน่นเลย แล้วแบบหน้าไม่มืดเลยครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วคุณสามารถที่จะถ่ายรูปขณะถ่ายวิดีโอได้ด้วย นี่ <laughs> เออ เผื่ออยาก capture อะไรบางอย่างในตอนถ่ายวิดีโอนะครับ ถือว่ามาทดสอบให้ดู ตอนนี้ก็มีรถราวิ่งกันประมาณนึง เสียงไมโครโฟนเป็นยังไง work ไหมนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้จริงๆ ตรงนู้นน่ะ มีแบบเขาเจาะกันก่อสร้างเสียงดังประมาณนึง เป็นไงบ้าง ตัดเสียงรบกวนได้ดีไหม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปดูกันเอาเอง <laughs> เอาละครับ นี่คืองานวิดีโอแบบ bokeh นะครับ หรือว่างานวิดีโอ portrait จะเรียกอะไรก็ช่างเถอะ มันคือวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ ถ้าละเอียดกว่านี้มันก็จะถ่ายไม่ได้แล้ว ส่วนเรื่องของการตัดขอบคนออกจากฉากหลัง ก็ถือว่าทำได้เกือบจะดีนะ ดูดิบางทีอาจจะงงๆหน่อยนะครับ เวลาย้อนแสงอ่ะลองให้เห็นหน้าเต็มๆสิ เห็นไหม มันจะมีตรงช่องแขนผมนิดนึงที่แบบอาจจะยังไม่เนียนมากนะครับ ถ้าเกิดเรายกไม้ยกมือ เออ เห็นไหม มันอาจจะยังไม่ได้เนียนเป๊ะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า skin tone ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนเรื่องความเนียนเนี่ย <laughs> ด้วยราคานะครับ ถือว่ารับได้นะครับ แค่มันมีฟีเจอร์นี้มาให้ เผื่อเราบางทีถ่ายติดคนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้มีกฎหมาย พี ดี พี เอ อ่า อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ โอเค เรื่องวิดีโอประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเดินเล่นหน่อยแล้วกัน แต่ดูไม่ออกหรอกมันเบลอร์ นี่ปรับระดับได้ด้วยนะ สูงสุด หนึ่งร้อย ตอนนี้ปรับมาที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ เบลอประมาณนึง <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับงานวิดีโอนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียงไมโครโฟนของตัวนี้อย่างที่ว่าไปตั้งแต่ตอนต้นว่าตัวนี้มีไมโครโฟนแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะเสียงทุ้มเนี่ยมันอาจจะยังแบบ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีความอื้ออึงจาก environment นะครับหรือว่าเสียงบรรยากาศรอบข้างอาจจะยังมีให้ได้ยินอยู่บ้าง ไมโครโฟนตัวนี้อาจจะยังไม่ได้top tier ขนาดนั้นนะครับโอเค ถัดมาครับมาดูกันในเรื่องของการใช้งานทั่วไปบ้างดีกว่า ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 12 นะครับแล้วก็ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชันสิบจุดหก ก็ถือว่าล่าสุดที่ Infinix จะให้คุณได้แล้วในวินาทีนี้นะครับแต่ที่ผมแอบรำคาญนิดนึงสำหรับตัว XOS ของ Infinix เนี่ยคือเรื่องของซอฟต์แวร์หรือว่าแอปบางอย่าง จริงๆไม่บางอย่างครับ หลายอย่างเลยที่เราไม่ได้ใช้นะครับ จะเห็นได้ว่าในโฟลเดอร์เนี่ยผมจับรวมกันมาไว้อยู่ที่เดียวเลย เพราะว่ามันค่อนข้างเกะกะสายตาสักหน่อยนึงนะครับ มันเยอะเกิน <laughs> ถ้าเกิดว่ามัน pure กว่านี้ก็น่าจะโอเคนะสำหรับผมนะ แต่ถ้าคนชอบก็แล้วแต่นะครับ ใครใช้ใครไม่ได้ใช้ดูกันเอาเองนะ เรื่องของฟีเจอร์การใช้งานอย่างเช่นพวกฟีเจอร์ลับต่างๆนะครับในฟังก์ชันพิเศษของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก Smart Panel นะครับที่ผลักออกมาแล้วเป็นกล่องด้านข้างที่จะมีแอปต่างๆ ให้คุณใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้ใช้นะครับหรือว่าจะเป็นการใช้งาน Multitasking จะเปิดเป็นแบบหน้าจอหน้าต่างนะครับพวกแอปโซเชียลมีเดียต่างๆ ตัวนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับแต่ผมมองว่ามันยังไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนั้นในการปรับขนาดต่างๆนะครับก็ถือว่ามีมาให้ใช้เบื้องต้นนะรวมถึงการใช้งานแบบ สอง หน้าจอแบ่งครึ่งจอบนจอล่างเนี่ย Infinix ก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ คือไม่สามารถแบ่งจอหนึ่งจอเล็กจอหนึ่งจอใหญ่ได้ มันจะต้องแบ่งครึ่งเท่ากันเสมอเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าโดยภาพรวมคือสามารถใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับตรงนี้นะครับ และในเรื่องของการใช้งานพวกการรับสัญญาณต่างๆ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ ในราคาแค่ แปดพัน บาท ถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน ต้นๆ รองรับ ห้าจี ด้วย แต่ว่าความเร็วในการรับสัญญาณเนี่ย ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ standard standard นะครับ อาจจะเป็นด้วยความที่ผมอยู่ต่างจังหวัดมั้ง แต่มันมี ห้าจี ให้ใช้แล้วนะ ความเร็วที่ผมเช็คสูงสุดที่ได้นะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมกะบิต per sec เท่านั้นสำหรับการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเป็น ห้าจี ตัวท็อปๆเทพๆเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เมกะบิต per sec เลย บางที่อาจจะ สามร้อย กว่าๆ ก็มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ standard standard เลย ในเรื่องของการรับสัญญาณ Wi-Fi ก็ standard เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แบบเทพซ่าขนาดนั้นนะ ย่าน ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เมกะบิต per sec ย่าน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมกะบิต per sec ก็ดูปกติทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าจับสัญญาณ Wi-Fi ได้ค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับ ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ส่วนในเรื่องของการชาร์จครับ ผมลืมพูดไปได้ยังไง <laughs> แบตเตอรี่ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวนะครับ ส่วนการชาร์จตัวนี้รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ ซึ่งผมทดสอบชาร์จมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ กว่านาที จากการชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ด้วยความที่แบตเตอรี่ตัวนี้อึดมากๆอยู่แล้วนะครับ ใช้งานได้ตลอดทั้งวัน ชาร์จเนี่ยทุกครั้งที่ผมใช้ก็คือชาร์จก่อนนอนตลอดเลยนะครับ เพราะว่าแบตมันอึดมากๆ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องชาร์จเร็วกว่านี้ไหมนะครับ แต่โดยภาพรวมผมทดสอบมาแล้วผมก็ถือว่าเร็วเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ และเรื่องของการใช้งานทั่วไปมีอีกอย่างหนึ่งครับ ด้วยความที่ตัวนี้เป็นจอแบบ AMOLED นะครับ แน่นอนมันมีฟีเจอร์ Always On Display มาให้ แต่มันเป็น Always On Display ที่ไม่ Always On <laughs> มันไม่ได้ติดตลอดเวลานะครับ มันติดแป๊บเดียวนะครับ แต่คุณเอานิ้วแตะหนึ่งครั้ง มันก็จะติดขึ้นมา ก็จะบอกพวกเวลาแบตเตอรี่ การแจ้งเตือนนะครับ ประมาณนั้น อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่ามันเป็น always on ที่ไม่ always on <laughs> โอเคครับ และสุดท้ายครับ ตอนนี้ฝนตกมากๆแล้ว กล้องก็เริ่มเปียกแล้วนะครับ โอเค มาสรุปส่งท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับ กับ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าG ตัวนี้ เล่าสเปคแบบภาพรวมๆอีกรอบนึงให้ฟังแบบไวๆนะครับ มาพร้อมกับ Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เร็วแรงแน่นอน RAM แปด กิก มีฟีเจอร์เพิ่ม RAM ให้อีก ห้า กิกนะครับ Storage เร็วแรง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ รองรับ สาม สล็อตเลยนะครับ สอง ซิมบวก หนึ่ง Micro เอส ดี card นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วเป็นจอ AMOLED Display Full เอช ดี Plus สีสันหน้าจอเยี่ยมยอดมากๆนะครับ ในราคานี้หาตัวตบด้วยยากนะครับ แต่ว่าจอเป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วตัวนี้ให้ลำโพงมาถึง สอง ตัวเป็นลำโพงแบบสเตอริโอซ้ายขวาระบบเสียง ดี ที เอส ด้วยนะครับ มีระบบระบายความร้อนถึง เก้า layer จัดหนักจัดเต็มมาก การจัดการความร้อนดีมากๆ ในขณะที่ตัวเครื่องบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้ำหนักเบาเครื่องบาง แต่ว่าฟีเจอร์อัดแน่นจริงๆนะครับ อันนี้เป็นสเปคทั้งหมดภาพรวมนะครับ แล้วก็ย้ำอีกหนึ่งทีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจตัวนี้ อยากจะสั่งซื้อตัวนี้มีขายเฉพาะบน Lazada เท่านั้นนะครับ และลิงก์ร้านค้าผมแปะเอาไว้แล้วในคำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ top comment นะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์นั้นได้เลยนะ ย้ำอีกหนึ่งทีนะครับ หนึ่งถึงสี่ สิงหาคม เขาจะเป็นช่วง Pre-order นะครับ ราคาของตัวนี้ปกติ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปเนี่ย เข้าไปเก็บรับคูปองด้วย เขามีส่วนลดให้อีก สองร้อย บาท ทำให้คุณสามารถซื้อเครื่องนี้ในราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าราคาดีมากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิป หรือว่า top comment เนี่ย ก็จะถือเป็นการสนับสนุนผมและช่อง iNewch ในอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่สนใจสินค้าตัวนี้หรือกดเข้าไปดูเฉยๆก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อตัวนี้ใน หกร้อย ออเดอร์แรกนะครับ ก็คือสั่งซื้อเป็นคนแรกๆเลยเนี่ย คุณจะได้รับของแถมเป็นหูฟัง True Wireless TWS XE ยี่สิบห้า มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมเข้าไปอีกนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้วนะครับ นั่งอยู่กลางแจ้งแบบนี้ แต่ว่าหน้าจอตัวนี้ก็ยังสว่าง จอ AMOLED อะเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iNewch ทุกคนด้วยเลยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ ไปแล้วครับ ฝนตกครับ <laughs> See you again ทุกคน บ๊ายบายครับ